แม่ใจดีกทมครับงวดที่แล้วครับหกหนึ่งหกเก้าครับแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของแม่กทมนะครับ งวดที่แล้วแม่กทมให้มาครับ เด่นบนล่างครับเด่นบนล่างนะครับผมเนาะ สองกับหกครับ หกมาทั้งบนทั้งล่างครับ จับคู่นะครับจับคู่ให้ที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้าครับ นี่ครับ ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม เข้าทั้งบนทั้งล่างครับแม่กทมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แม่กทม แล้วก็มาดูชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะ ชุดคัดเน้นครับนี่ครับ ล่างเด่นที่หกครับ หกหนึ่ง หกเก้าครับ หกหนึ่งเข้าตรงๆนะครับ หกหนึ่งเข้าตรงๆนะครับของแม่กทมครับ นี่ครับ ชุดคัดเน้นนะครับ ล่างเด่นที่หกครับหกหนึ่ง หกเก้านะครับ แล้วก็ชุดเต็มนะครับชุดเต็มแตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ ถ้า เอฟ ซี ทางช่องจำได้ครับผมเลขแม่ครับผมเนาะเคยแตกบนล่างครับผมเนาะงวดที่ออก แปด หกห้า ล่างหกสามน่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับแล้วก็สี่หกตรงๆนะครับก็เข้านะครับผมเนาะนี่ครับ เลขของแม่ก็ถือว่าช่วงนี้เข้าดีมากครับผมเนาะเฉพาะเลขวิ่งสองตัวมาตัวนี่พลาดยากครับผมเนาะของแม่ใจดีกทมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดู เลขวงในของพี่ต่ายอรับแลดีกว่าครับผมเนาะ นี่ครับ เลขชุดนี้ ให้มาหกงวดครับผมเนาะให้มาหกงวดครับเข้าห้างวดนะครับ เข้ามาสี่งวดติดต่อกันครับงวดที่ห้า หนึ่งตุลาครับผมเนาะบ่เข้าครับแล้วก็สิบหกตุลาเข้าที่หกหนึ่งตรงๆครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอรับแปลนะครับแต่ว่า หมู่บ้านนี้ครับผมเนาะนี่ครับผมลง เลขวงในไปเพราะว่ามี เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้ครับผมเนาะ นี่ครับ พี่ต่ายบอกว่านะพหัสยังไม่ได้นะเลขวงในของพี่ต่ายนะ อย่าไปหลงเชื่อ พี่ต่ายแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะมื้อเช้านี้ ผมคุยกับพี่ต่ายพี่ต่ายว่า ยังไม่ได้นะพหัสนะเลขวงในที่ว่าหกหนึ่งนะ นี่ครับแต่ว่ากับ มี เอฟ ซี ใจดีครับผมเนาะเพิ่นส่งมาให้ครับผม นี่ครับ มี เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้นะครับนี่ครับผม บนล่างกลับด้วยครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าครับ ของพี่ต่ายอละแปลครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วครับ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เจ็ดนะครับ สงสัยครับผมเนาะ จะมีใบปลอมออกมาครับผมเนาะเพราะว่า เลขชุดไหนดังครับผมเนาะจะมีใบปลอมออกมาครับผม กะ นี่ครับผมเนาะอย่าว่ากันครับผมเพราะว่าผมเป็นสื่อกลางนำเสนอต่อ เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาครับมาดูของแม่ใจดีกทมดีกว่าครับ แม่ใจดีกทม เดี๋ยวผมขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผมเนาะ คลิปต่อไปนะครับผมจะลงคลิปของ เปิดตัวงวดแรกครับแอดสายน้ำนะครับผมเนาะเพราะว่าครับผมนี่ครับ เพิ่นส่งมาให้เยอะแยะมากครับผมเนาะนี่ครับตั้งแต่ไหน ดูสิ ตั้งแต่ยี่สิบเมษายนนะครับผมเนาะแอดสายน้ำครับผม ส่งมาให้นะครับ แต่ว่าผมกะ ยังบ่ลงคลิปกับผมเนาะแต่ว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นแตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะหกหนึ่งแล้วก็หกเก้านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ หกศูนย์หกหนึ่ง หกแปด หกสอง หกเก้าครับผมเนาะนี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพิ่นว่าครับผมเนาะนี่ครับ ได้ล้านครับเนาะนี่ครับ ได้กี่ล้านครับ ได้ล้านสองครับผมเนาะนี่ครับ ได้ล้านสองเฉพาะลอตเตอรี่ สี่หกหนึ่ง ร้อยยี่สิบใบโอ้โห นี่ครับผมเนาะแล้วก็แปดหกหนึ่ง เก้าสิบแปดใบป๊าดครับผมเนาะนี่ครับ หักแล้วเหลือประมาณ เก้าแสนนะครับผม นี่ครับ แล้วถูก หกกับสี่หกเจ็ดด้วยอ๋อ เลขท้ายสามตัวหรือเปล่าสี่หกเจ็ด ใช่ใช่เลขท้ายสามตัวสี่หกเจ็ด สี่เจ็ดหกครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงของแอดสายน้ำนะครับเปิดตัวงวดแรกครับงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นถูกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ เดี๋ยวกำไรเก้าแสนกว่าครับผมมาครับผมมาดูของแม่ใจดีกทมดีกว่าครับ แม่ใจดีกทมครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ หกหนึ่งหกเก้าครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะนี่ครับชุดเต็มครับผมเนาะชุดเต็มบนล่างครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับแล้วก็ชุดคัดเน้นครับผมเนาะนี่ครับหกหนึ่งล่างตรงๆครับ งวดนี้นะครับงวดนี้นี่ครับ แม่สมให้หมู่บ้านครับผมเนาะ นี่ครับประมาณ บ่ายโมงครับผมหมู่บ้านนี่ บ่ายโมงครับ เด่นบนล่างครับสี่กับสามครับสี่หนึ่ง สี่สี่ แล้วก็สี่เก้าครับ ห้าสาม แปดสาม เก้าสามหลักร้อยสองเม็ดเดียวนะครับผมเนาะ มาครับผม จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับสำหรับของแม่ใจดีกทมนะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ แม่ใจดีกทม แม่ใจดีกทมครับ แม่ใจดีกทม เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่าง เด่นบนล่างครับ เด่นที่สี่กับสามครับ เด่นที่สี่กับสามนะครับ มีชุดเต็มมีสี่หนึ่งครับ สี่สี่ครับ สี่เก้าครับ หลักสามมี ห้า สามครับ แปด สามครับ แล้วก็ เก้า สามนะครับ หลักร้อยครับหลักร้อย สองเม็ดเดียวครับ นี่ครับ ชุดเต็มนะครับ หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหกแปดนะครับแล้วก็มาดูชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะชุดคัดเน้นครับ ชุดคัดเน้น เน้นย้ำครับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมเด้อครับผมเนาะเพจปลอมเฟซปลอมเยอะมากครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อนะครับ แม่ใจดีกทมครับ ชุดคัดเน้นนะครับ ชุดคัดเน้นแยกบนแยกล่างนะครับผมเนาะ บนครับ เด่นที่สี่นะครับ ให้มา ชุดสามตัวเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ สองสี่สี่นะครับ สองสี่สี่นะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ชุดสามตัวสองสี่สี่ ล่างเด่นที่สามครับห้าสามเม็ดเดียวครับ ห้าสามเม็ดเดียว ห้าสามเม็ดเดียวครับ ลงวันที่หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะมาเตรียมแคปหน้าจอครับผม มาเตรียมแคปหน้าจอนะครับทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับมาดู งวดที่แล้วก่อนชุดเต็มก่อนครับนี่ครับ ชุดเต็มเข้าทั้งบนทั้งล่างครับหกหนึ่งหกเก้าครับ แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับนี่ครับ หกหนึ่งล่างตรงๆครับชุดคัดเน้นครับ งวดนี้นะครับงวดนี้มาดูครับ ชุดเต็มนะครับเด่นบนล่างเด่นที่สี่กับสามครับสี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เก้าครับห้าสาม แปดสาม เก้าสามครับหลักร้อยสองตัวเดียวครับ แคปหน้าจอนะครับ ต่อมามาดู ชุดคัดเน้นดีกว่าครับชุดคัดเน้นมา ชุดคัดเน้นนะครับบนครับเด่นที่สี่ครับสอง สี่ สี่เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่สามครับห้า สามตัวเดียวเน้นๆนะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ